คือเราจะเสียเวลาในการเดินทางมากๆนะครับผม เมื่อเช้าเนี่ยฝนตกตั้งแต่กิโลแรกเลยนะ เอ้ยเมื่อไหร่มันจะถึงวะ ทั้งวันเนี่ยใช้เวลาอยู่บนมอไซค์อย่างเดียวนะฮะ ยังไม่ให้เดินนะครับ ด้วยเหตุผลอะไรไม่รู้นะ อยากให้เห็นสภาพจริงๆว่าผมฝ่าฟันอุปสรรคมาแค่ไหนนะ คือชุดกันฝนขาดเลยนะ คิดดูว่ามันตกหนักแค่ไหน พยายามดันทุลังมาแต่มันก็มืดแล้ว คือตอนนี้เวลาของผมหมดแล้วนะ ทุกๆอย่างมันมีเวลาของมันนะ มันไม่รับตังค์เลยครับ
โอ้นบ่แม่นนี่คันบ่รับตังค์อะมันหนำเด้อ